ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขาดีหรือเปล่า มีฉันไหม เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่องราวยังคิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่านวันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจคิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยัง เสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ฉันเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ มีเรื่องมากมายให้กลุ้มใจ แต่เรื่องสำคัญคงหนีไม่พ้นเรื่องเพื่อน ฉันไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะต้อนรับฉันมากน้อยแค่ไหน ฉันไม่มั่นใจเลย
มีจ้ะ อยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
ทำไมนางว่าง
<laughs>
ขอวัน
จะไปครับ
ทำการบ้าน
ไม่นะก้ม เออแล้วฝากกระเป๋าแล้วเออไปบ้าน
มันไม่ไปซ้อมดนตรีเหรอ
ซ้อมแบบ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 
นี่นักเรียนชาย เป็นนักเรียนโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีทำไมไม่ใช้กระเป๋าให้ เอาโรงเรียนตามสุรศักดิ์มนตรี ไปซะ
อ้าวกุ้งยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
บอกใครเนี่ย
ดูสิ แต่ไปในกระเป๋าชาวบ้าน อ้าวกระเป๋าโอนนี่รางวัลเหรอแหมไม่ค่อยเลยนะปุ้ม ปุ้มเนี่ยอยู่เด็กคนเดียวอย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอเนี่ยของแรงนะ ปุ้มอะมาใหม่ไม่รู้หรอก
เนี่ยปุ้มอย่างตึกเนี้ยเคยหลายปีที่แล้วอ่ะเคยมีผู้หญิงคนนึงอ่ะ นั่งรถมอไซค์มาตอนเช้าแล้วถูกรถเมล์เฉี่ยวจนล้ม แล้วทีเนี้ยรถที่ตามมาข้างหลังอ่ะ ทับผู้หญิงคนเนี้ยจนตายคา
แล้วก็มีคนเล่าว่าอาจารย์ที่อยู่บ้านพักครูตรงเนี้ยเขามองมาที่ตึกสองเขาเห็นนะไฟอ่ะเปิดอยู่ทั้งๆที่ภารโรงอ่ะเขาปิดคัทเอาท์ปิดไฟกันไปหมดแล้ว แล้วพอเขามองดีๆอ่ะเขาก็เห็นเด็กมอต้นอ่ะกำลังจัดโต๊ะอยู่คนเดียว โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เห็นว่าที่ตึกหนึ่งแกเคยเจอไม่ใช่เหรอมอส
อย่าเล่าไปเลยมันไม่ดี
เล่ามาดิเล่ามาเลย เออเล่าเล่า
ก็ตอนนั้นอ่ะเราขึ้นไปห้องโสตคนเดียว แล้วตอนที่ขึ้นไปอ่ะลิฟต์มันก็เปิดขึ้นมาเองทุกๆชั้นเลยอะแล้วที่อยู่ข้างในอ่ะไม่ไม่มีใครเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย พูดถึงตึกห้า เห็นว่ากิ๊บมันเคยเจอว่ะ รู้เรื่องห้องน้ำหลังตึกห้ามั้ย เขาว่าเคยมีคนผูกคอตายว่ะ พูดละแม่งขนลุก
เฮ้ย
โทรศัพท์อ่ะ
ค่ะค่ะกลับเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ เฮ้ยกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยกลับด้วยกลับด้วย ไปไป
ไปแล้วนะ
บายบาย
เฮ้ยบาย
ฮัลโหลแม่คะ แม่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อค่ะแม่ไม่ต้องมารับปุ้มแล้วนะคะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะ
Happy Birthday นะปุ้ม ปุ้มคุยกับใครอ่ะ
คุยกับป้องไง
ฮะ ไหน
เมื่อกี้นี้ยังอยู่นี่เลย